สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่จิตสตอรี่สิแกงบวดฟักทองเด้อจ้า เฮ็ดของหวานกินแซ่บๆจ้า บักอื้อมันๆค่ะพี่น้อง อันนี้คือน้ำหางกะทิเด้อค่ะ ฟักทองลง ฟักทองเฮานี่ก็ปอกเปลือกแล้วก็ล้างแล้วก็มาแช่น้ำปูนใสเด้อค่ะพี่น้อง แช่น้ำปูนใส 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมง อันนี้เกลือเด้อค่ะ เกลือสีชมพู ใส่ใบเตยเพิ่มความหอม พอให้ฟักทองสุก จั่งใส่น้ำตาลเด้อค่ะพี่น้อง หม้อเริ่มเดือดแล้วจ้า ฟักทองก็เริ่มจะสุกแล้ว จะใส่น้ำตาลเด้อค่ะ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาล 2 ถ้วย ความหวานเพิ่มได้เลยค่ะ ความหวานเราเพิ่มได้ ผู้ใดมักหวานก็เพิ่มเติม ความแซ่บก็มักไผมักมันเนาะ เติมเกลือสีชมพูอีกจักหน่อย เกลืออันสีขาวมันเบิด เอาสิมาเบิ่งบวดฟักทองเด้อค่ะบัดนี้ เนื้อก็สุกแล้ว ไปซิมความหวานว่ามันพอดีบ่ อ่อนหวานไปหน่อย เพิ่มน้ำตาลอีก ถ้วยที่3บ่เต็มค่ะ แล้วก็จะมาใส่กะทิหัวกะทิลงอีก ไม่ค่อยมันกะทิครึ่งกิโลไม่มันเราเพิ่มความมันเข้าไปอีก ฟักทองหม้อนี่เป็นกะทิ1 กิโลเด้อค่ะพี่น้อง สุกแล้วจ้ะเรียบร้อยแล้ว บวดฟักทอง ของหวานเฮาก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพี่น้องบัดที่นี้ก็สิให้ไปแจกพี่แจกน้องเด้อบัดนี้ บักเออกับมันพี่น้อง เฮ็ดแล้วเราได้แบ่งปันเราก็มีความสุขเนาะค่ะพี่น้อง แจกให้พี่น้องแจกให้ชาวคุ้มบ้านใกล้เรือนเคียงนะคะพี่น้อง แบ่งปันกันกินเนาะ สุดท้ายนี่ใหญ่หลายกว่าหมู่เด้อค่ะ ก็สิใส่ถุงไปให้พี่น้องบัดทีนี้ เฮียนละถุงเฮียนละถุง พี่น้องหลาย แจกจ่ายเฮียนละถุงละถุง ใส่ถุงนี่บ่แม่นขายเด้อพี่น้อง เอาไปแจก พี่น้องไปแจกเพื่อนบ้าน เยี่ยมละถุงละถุง เรียบร้อยแล้วจ้าขอจบ คลิปไปแต่เพียงเท่านี้เลยจ้า